มาดูครับหนอนชอนใบ เล่นยอดมะนาวเขาแล้วครับนี่ เป็นสาเหตุของมะนาวที่ไม่เจริญเติบโตก็ จากที่มีหนอนชอนใบ มากินยอดทำให้เสียหาย ในบางยอดเริ่มนะครับพอแตกใบอ่อน พวกผีเสื้อกลางคืนก็จะมาวางไข่ และมีตัวอ่อน ทำให้เกิด ใบเสียมาแทะมาอาศัยใบจนม้วน ตัวอ่อนก็จะอยู่ในนี้ครับ เขาจะดูดน้ำเลี้ยงในใบทำให้ใบซีด เราต้องใช้ น้ำหมักชีวภาพ เช่น น้ำหมักยาเส้น น้ำหมักใบพืชที่มีรสฝาด เช่นใบสะเดา เอามาหมักกับเหล้าขาว สักหนึ่งช้อนโต๊ะ ทิ้งไว้สักคืนครับผสมด้วยน้ำมะนาวเล็กน้อยเอามาฉีดพ่น ก็จะ ดีขึ้น ยอดอื่นๆก็ยังไม่มีครับเพราะว่ายังไม่แตกยอดอ่อน เขาก็ยังไม่ชอบกิน ใบจะแข็ง แมลงยังไม่ชอบแต่ถ้า แตกยอดมาใหม่แบบใบ นี้ หนอนก็จะชอบ ก็ต้องคอยสำรวจครับพืชผักในสวนถ้าแตกใบอ่อน พวกแมลงจะชอบ ทำลายทำให้ต้นโทรมไม่ค่อยเจริญเติบโต มะนาวต้นนี้ก็ปลูกมานานแล้วครับ เกือบสองปี ต้นจะสูง เราก็จะใช้ปุ๋ยหมัก น้ำหมักมาลดลาด ก็จะทำให้ ต้นงามขึ้น และแตกกิ่งสาขาเรื่อยๆ แบบอันนี้ครับ ก็จะแตกยอดมาเรื่อยๆ